ผมนะครับวันนี้ครับใครจะมาเรียนการแสดงแหละแต่ว่ามาม่าอย่าเพิ่งไกลนะครับเพราะว่าใครเตรียมข้าวมา
ทำไม อ่ะใครเตรียมให้อะคะ
ป้าเมย์ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไหนอะตรงไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋ออ่ะกล่องข้าวใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ของใครอะ
ของคานี่ครับมาม่ารู้เปล่าครับว่ามาส่งมาจากเยอรมนีนะครับ
ประเทศเยอรมันเหรอ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรกล่องอะไรอะ
ชื่อเอียมม็อก
Yumbox
ใช่ครับ
เอาอะไรมากินไหนโชว์สิ
โอเค
เดี๋ยวนี้เตรียมข้าวกันเองได้ด้วยเหรอ
ใช่ทำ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 
ดีอะ อ๋ออะไรอะคะ
เป็นแซนด์วิช นะครับแล้วก็เป็นแบบขนมแล้วก็ซอสมะเขือเทศครับ
อืมทำไมถึงชอบอันเนี้ยคะ
เพราะว่าอร่อย มาม่ารู้ไหมว่าอันนี้เทไม่หกตกไม่แตกด้วยนะ
ยังไงอะ
เพราะว่า วันจันทร์อ่ะป้าเมย์อ่ะใส่แกงจืดไปให้อ่ะ
อืม อืม
เทไม่หกตกไม่แตกนะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
กินข้าวเองบนรถได้เนาะ
ได้ครับ
อ่า
แต่ว่า ยังไงต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ครับ
ซูมกล่อง